บุกรังซอมบี้ เพื่อเอาชีวิตรอด จะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะบุกก็คือผมจะมาช่วยชาวบ้านที่ซอมบี้นั้นพาตัวมาเพื่อขังไว้ และดินแดนแห่งนี้ก็มีซอมบี้เป็นจำนวนมาก ผมจะสามารถช่วยชาวบ้านได้หรือไม่นั้น ต้องขอไลค์จากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครที่เข้ามาดูแล้ว ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการช่วยชาวบ้าน อย่าลืมหยิบน้ำหยิบขนม แล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะบุกรังซอมบี้กันโอเค เริ่มกันเลย เปิดมาประตูแรกก็โอ้โหซอมบี้เต็มเลย มาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหใส่เกราะก็มีเฮ้ย มันลงยสเป็ด มาดิครับมาดิมาดิแตกไปสองแตกไปสามแล้วจังหวะนี้ มาดิครับมาดิเอ้ยเอ้ย ปลดล็อกสูตรใหม่ด้วย ได้เกราะ พังๆมาจากซอมบี้เหรอมาดิครับมาดิ คุณจะไปไหนมาดิครับมาดิครับเลี้ยงตัวกันเข้ามาเลี้ยงตัวกันเข้ามาเรียบร้อย โอ้ยช่างเยอะจริงเลยด่านแรกก็มาดิครับซอมบี้หมูเหรอไอพิกกี้มาดิ เฮ้ยเฮ้ยไอธนูอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นใจเย็นขอหิวก่อนเฮ้ยไม่ทันแล้วเว้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มโอเคตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขอกินแอปเปิลก่อนละกันโห ติดพิษใหญ่เลยมาดิครับมาดิครับ ตามมาเหรอเฮ้ย creeper ระเบิดโอ้ my god โอ้ my god โอเคเกือบตุยแล้ว เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง มาดิครับมาดิ มาดิครับ คุณมาดิเฮ้ยลืมถือดาบมาดิเรียบร้อยเป็นไงล่ะ มาดิครับ อะไรวะไอ้เด้งดึงพุดดิ้งอย่าเพิ่งมาใกล้ผมดิ โอเคตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัว ขอกินแอปเปิลทองก่อนแล้วกัน มาดิครับดาบ มาดิ มาดิครับมาดิ เรียบร้อยด่านแรกก็ผ่านไปทุกคน โอเคไปด่านที่สองกัน เฮ้ยไอ้ธนูจะยิงทำไมวะมีปัญหาเหรอเนี่ย เป็นไงล่ะโหชอบมีปัญหานักเหรอ โอเคด่านที่สองทุกคน เจอกับซอมบี้ ที่ใส่เนื้อวัวมาดิครับ สงสัยจะไปกินเนื้อวัวมาแล้วเอาหนังวัวมาทำเป็นเกราะ แม่มดเหรอมาดิครับมาดิสองตัวเลยมาดิครับ เฮ้ยติดพิษว่ะไม่ไหวแต่ไหวอะทุกผู้ชมโอเคแตกไปเป็นไงล่ะสองตัว คือพอดีว่าผมน่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอกินอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยพูด โอเค มาดิครับ มาดิ setting เหรอ มาดิครับ ไอ้พิงกิ้งตัวเล็กก็ไม่เว้น ไอ้เล็กก็ไม่เว้น ตัวเล็กก็ไม่เว้นนะครับท่านผู้ชม อย่าว่าผมทรมานเด็กแต่ว่ามันเป็นซอมบี้อะเนาะ โอเค ผมได้ใส่ซอมบี้มาครับ แต่ว่ามันตอนเช้ามันเลยโดนไฟเผาไปแล้วบางส่วนครับเลยมันก็เหลือแบบ ไปเล็กน้อยนะครับ โอเค ไปลุยต่อกันทุกคน พิกกี้มาแล้วครับ ซอมบี้หมูมาดิครับ มาดิเรียงตัวเข้ามาแตกไปสอง แตกไปสามตัวนี้ติดเกาะอยู่นะครับ ไม่เป็นไรมาดิครับ สองตัว โอเค เรียบร้อยตัวหนึ่งตัวที่สองเรียบร้อย ภารกิจช่วยชาวบ้านก็ mission complete จบภารกิจแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกินแอปเปิลทองก่อน โอ้พนมมาช่วยแล้ว โอเค ผมมาช่วยลุงอยู่แล้วนะทุกคน ผมจะไม่ลืมบุญคุณคุณเด็ดขาดเลยที่คุณนั้นให้ข้าวผมใน EP เมื่อกี้เนี่ย ออกมาเลยครับท่านผู้ชมเฮ้ยออกมาเลยครับ ชาวบ้าน เสร็จสิ้นแล้วนะครับคุณได้ออกจาก ซอมบี้แล้ว ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม แกเนี่ยช่างมีน้ำใจจริงๆเลย อยู่แล้วครับลุงไม่ต้องสนใจผมหรอกผมไปก่อนละกัน โอเค เราเป็นอัศวินในชุดม้าขาวนะครับ มาช่วยชาวบ้าน ไปดีโชคดีไรนมครับผม โอ้ชาวบ้านก็แยกย้ายกันกลับตามสมควรเนาะ บรรยากาศช่าง อบอุ่นมีความสุขจริงเลย โอเค จบแล้วทุกคน บ๊ายบาย โชคดีแล้วกัน